ช่วงนี้ทำไมเงียบจัง สวัสดีครับ LetsGoTour เรื่องเที่ยวเที่ยวเรื่องทัวร์ หลายท่านที่ติดตามทางเพจ Facebook หรือว่า YouTube ของ Let's Go นะฮะ อาจจะสงสัยว่าหลังๆทำไมไม่ค่อย โพสต์ เกี่ยวกับทัวร์หรือเรื่องเที่ยวเลยนะฮะ นานๆโผล่มาก็อาจจะเป็นเรื่องที่แบบซีเรียสซีเรียสอะไรเงี้ย อันนี้ก็ถือโอกาสมา อัปเดตเล่าสู่กันฟังนะครับว่า เนื่องจากเราเห็นว่าวงการทัวร์ตอนนี้ จริงๆมันก็ไม่ใช่ตอนนี้หรอกมันเริ่มมาตั้งแต่ก่อนโควิดแล้วล่ะ มันมีมรสุมนะครับ คือถ้าย้อนเวลากลับไป ประมาณปลายปีก่อนที่จะเกิดโควิดนะครับ ท่านอาจจะจำได้ว่ามันมี ผู้จัดทัวร์รายหนึ่ง ชื่อขึ้นต้นด้วยตัว F ที่เทกระจาดลูกค้ายุโรปนะฮะ เราก็โดนไป อ่วมพอสมควรนะครับ ซึ่ง ก็มีการฟ้องร้องแต่ว่าได้ข่าวว่าเจ้าของก็หนีไปต่างประเทศเรียบร้อยแล้ว พอเราเจอโควิดหยุดไป 2 ปี จะกลับมานะฮะ ก็มีโฮลเซลชื่อขึ้นต้นด้วยตัว T แต่ว่าเขาเพิ่งเปลี่ยนชื่อมาจากตัว H แล้วก็เปลี่ยนเป็นตัว T เนี่ย ก็เทลูกค้าครับ จนเป็นข่าวใหญ่โต ซึ่งท่านอาจจะเห็นจากข่าวแล้วนะฮะ ในทีวีก็รายการโหนกระแสที่ผมก็เป็นหนึ่งในผู้ไปให้ข้อมูล รวมถึงการไปที่กองปราบบ้างหรือออกพวกสื่อออนไลน์สื่อหนังสือพิมพ์ต่างๆ ก็เยอะอยู่นะฮะ อันนั้นก็คือก๊อก2ที่เราโดน ล่าสุด สัก2อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยครับ ก็มีอีกเจ้าหนึ่งชื่อขึ้นต้นด้วยตัว S นี่ก็เทลูกค้าอีกนะครับ ขายยุโรปประมาณนี้ แต่ว่าผมไม่โดนนะฮะก็เป็น2อาทิตย์ที่เห็นความเคลื่อนไหวเอเย่นที่ จองแล้วโอนเงินไปหมดแล้ว แต่ว่าต้องควักเงินมาซื้อตั๋ว ซื้อโรงแรมอะไรให้ลูกค้าที่แบบโดนเทกระทันหันเนี่ยเพื่อที่จะได้เดินทางได้ ก็ หนักหนาสาหัสนะฮะ ก็เห็นใจเอเย่นและลูกค้าที่โดนผลกระทบ ทีนี้อันนั้นแหละก็คือที่บอกว่ามันคือมรสุมเป็นพายุ ทีนี้หลังโควิดเอเย่นส่วนมากก็เลือกที่จะกอบโกยนะฮะเพื่อชดเชยกับส่วนที่หายไป แต่ว่าการกอบโกยมันก็นำมาซึ่งความเสี่ยงนะครับ ในขณะที่ ผมเองบริษัท Let's Go เนี่ย เลือกที่จะ หลบพายุครับ เราก็มีขายบ้าง แต่เราขายแบบเน้นความปลอดภัยของชีวิตและทรัพย์สิน เราก็เลยขายน้อย แต่มันก็เป็นเหตุที่ทำให้เราไม่โดนไอ้เจ้าล่าสุดนี้ครับ ปลอดภัยไว้ก่อนนะฮะซึ่งความปลอดภัยไว้ก่อนอ่ะมันก็ไม่ใช่แค่เฉพาะตัวเราก็เพื่อลูกค้าของเราด้วยเราไม่อยาก ขายในสิ่งที่เราก็ไม่ค่อยแน่ใจ การที่โดนมา2ครั้งยังมีพวกเล็กๆติดปลายนวมอีกด้วยนะครับแต่นี่คือ2ครั้งใหญ่ๆเนี่ย เราได้รับบทเรียนครับเราไม่อยากที่จะ เกิด ความผิดพลาดแบบนี้อีก เพราะว่ามัน จริงๆต้องบอกว่ามันเกินที่จะรับไหวนะครับ แล้วทำอะไรในช่วงที่ หลบพายุจริงๆมันก็มี2อย่าง อย่างหนึ่งที่จะแชร์ก็คือ กิจกรรมที่ผมทำอยู่2ก็คือแล้วเราเลือกดำเนินการทัวร์ ในรูปแบบไหนนะฮะเอาแบบหัวข้อแรกก่อน กิจกรรมที่ผมใช้เวลาค่อนข้างมาก ก็คือเป็นงานเพื่อสังคมครับก็คือว่าผมได้เปิดเพจ ชื่อ Truth for Tour นะฮะมีทั้ง Facebook และ YouTube เหมือนกันนะฮะก็คือเราจะเน้นให้ข้อมูลข่าวสาร แง่คิด รวมถึงการแฉพฤติกรรมของไอ้พวกที่ ไม่สุจริตในวงการนะฮะ และเราก็ได้ต่อสู้จนสามารถที่จะเล่นงาน ไอ้โฮเซลที่ชื่อขึ้นต้นด้วย T ในอดีตคือ H เนี่ย ได้สำเร็จ ไม่ได้สำเร็จแบบดั่งใจแต่ว่าก็ได้ระดับหนึ่งนะฮะนั่นก็คือเราสามารถทำให้กรมการท่องเที่ยวเพิกถอนใบอนุญาตของบริษัทนี้ได้นะฮะเขามีหลายบริษัทนะครับก็คือโดนเพิกถอนหมดเลย ซึ่งเป็นสิ่งที่ก็ต้องถือว่าได้ผลนะฮะเพราะว่าการที่จะทำให้บริษัทไหนโดนเพิกถอนนี่มันยากมากนะฮะเราต้องร้องเรียนเราต้องเข้าไปพบเราต้องกระตุ้นเราต้องรวมถึงการออกสื่อเยอะๆเนี่ยมันก็สร้าง impact ให้ทางกรมเขาก็ เข้าหูบ่อยๆได้ยินบ่อยๆนะฮะเฮ้ยจะไม่ทำอะไรมันก็ไม่ได้นะมันก็เลยแบบเป็นสภาพแวดล้อมที่เอื้อในการที่จะทำให้เขาลงมือเพิกถอนใบอนุญาตอันนี้ผมก็ถือว่า ภารกิจเพื่อสังคมของผมก็ได้ผลประมาณหนึ่งนะครับและหลังจากนี้เราก็จะ มีภารกิจต่อไปก็คือยกระดับ มาตรฐานวงการนี้เดี๋ยวจะมาพูดตอนท้ายอีกทีว่าจะยกยังไงนะฮะทีนี้เกี่ยวกับธุรกิจทัวร์ของ Let's Go เนี่ยเราก็ เลือกคู่ค้าแบบระมัดระวังนะฮะซึ่ง จากเมื่อก่อนเคยขายแบบเต็มที่เนี่ยนะฮะเป็นตัวแทนของสักประมาณ20กว่าหรือ30 โฮเซลฮะตอนนี้เหลือไม่ถึง10อะครับมันก็เลยอาจจะเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมลูกค้าบางทีมาหาทัวร์แล้ว ไม่ค่อยมีให้เลือกมีให้เลือกน้อยหรือไปเจอว่าเจ้าอื่นเขามีขายโปรแกรมนี้ทำไมเราไม่ขายอันนั้นเราก็ ปฏิเสธไปว่าเราไม่อุ่นใจที่จะขายเจ้าที่เราไม่ไว้ใจ นะฮะเราก็ยึดความปลอดภัยเป็นหลัก แล้วไอ้ wholesale ที่ไม่ถึง 10 เจ้าที่เราขายนี่เลือกมายังไงนะฮะ มันก็มี 3 เกรดนะครับ เราแยกเป็น A B C โดยวัดจากความ น่าไว้ใจนะครับ คือไอ้ความน่าไว้ใจอ่ะ เวลาพูดใครๆก็พูดได้ทั้งนั้นแหละ แต่ถึงเวลาจริงๆ พอให้ลงเป็นลายลักษณ์อักษรนะครับ มันจะวัดเลยว่า กี่เจ้าบ้างที่เขากล้าที่จะ ลงมือเซ็นชื่อนะฮะ เกรด A ที่เราเลือกมาเนี่ยก็คือเจ้าที่ยอมรับการโอนเงินตรง โอนเงินตรงแล้วมันดียังไงนะครับ คือโอนเงินตรงใครรับโอนเงินตรง แปลว่าเขา กล้าที่จะรับผิดชอบ ซึ่ง เงินที่ลูกค้าโอนน่ะ บทบาทของคนที่ดูแลเงินเนี่ย 95% น่ะมันคือโฮลเซลไงครับ คือเอเย่นต์มีหน้าที่เดียวครับ นอกเหนือจากการบริการให้ข้อมูลตอบเร็ว service ดีประสานงานดีเนี่ย ถ้าพูดถึงเงินที่เราได้มา มันก็คือแค่ค่าบริการค่าคอมมิชชั่น นิดเดียวเองอะฮะ เรามีหน้าที่ที่จะ โอนเงินของลูกค้า ไปให้กับผู้จัดทัวร์ทั้งหมดและเหลือเฉพาะค่าคอม นั่นน่ะคือหน้าที่ของเรานะฮะ ที่เหลือเนี่ยเงินค่าทัวร์ทั้งหมดอ่ะไม่ว่าจะเป็นจองตั๋ว โรงแรม หาไกด์รถอะไรพวกนี้มันไม่ได้เป็นสิ่งที่เอเย่นต์เป็นคนทำนะครับ เพราะฉะนั้นคนที่ เป็นผู้บริหารเงินก้อนใหญ่เกือบทั้งหมดมันคือ wholesale เขาก็ควรจะต้องเป็นผู้ที่ ออกมารับผิดชอบ ถ้าบริหารดีก็คือดี ถ้าบริหารผิดพลาดเขาต้องเป็นผู้รับผิดชอบ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นในวงการเมื่อเอเย่นต์เนี่ยเป็นคนรับเงินก่อนแล้วโอนต่อไปเนี่ยกลายเป็นว่าความรับผิดชอบทั้ง 100% มาตกอยู่ที่เอเย่นต์ซึ่ง หนึ่งก็คือเอเย่นต์ไม่ได้ เป็นคนที่ สามารถควบคุมกำกับอะไรเลยในการทำทัวร์นะฮะแต่ว่าต้องมาเป็นผู้รับผิดชอบ ซึ่งมันก็เป็นนกลไกที่ต้องเรียกว่าบิดเบี้ยวฮะสำหรับในวงการนี้ เราก็เลยพยายามจะทำให้มันถูกต้อง คือเหมือนกับถ้าเราซื้อ ประกัน ลูกค้าก็โอนเงินไปที่บริษัทประกัน และตัวแทนจำหน่ายก็คือได้ค่านายหน้าค่าคอมอะไรพวกนี้ ซึ่งมันก็ควรจะเป็นอย่างนั้นนะฮะ แต่วงการทัวร์มันไม่ใช่แบบนั้น มันประหลาดนะฮะ ซึ่งก็แปลกที่ว่า ทุกคนก็ ยินดีกับการอยู่ในสถานการณ์ที่มันประหลาดแบบนี้ เพราะฉะนั้นโฮลเซลที่เกรด A ก็คือเจ้าที่ยอมรับในการเปลี่ยนแปลงนี้ เปิดหน้ารับผิดชอบนะฮะ ก็เราก็ได้มาประมาณสัก 5 เจ้าตอนนี้ แต่ก็เผอิญเป็นเจ้าที่ไม่ใช่เจ้าใหญ่นะครับ เกรด B คือเจ้าที่ไม่ยอมรับการโอนตรง แต่ ในอดีตที่ผ่านมา ค่อนข้างดีครับก็คือไม่ว่าจะเกิดพายุหรืออะไรเขาสามารถประคองตัวเองได้แล้วก็รับผิดชอบเรื่องเงินได้ดีพอสมควรนะฮะก็ เราก็ถือว่า ถ้ามองจากอดีตวัดอนาคตอันนี้ก็ถือว่า พอได้อยู่นะครับเราก็ เลือกไม่เกิน3เจ้าครับมากกว่านี้ก็เสียวเหมือนกันนะฮะก็เราก็มีประมาณเนี้ยเอาไว้แบบขาย เพื่อที่จะให้มันมี สินค้าหลากหลายมากขึ้นนะฮะเพราะว่าถ้าเฉพาะเจ้าที่เขายอมรับโอนตรงเนี่ยมันก็ไม่มากจริงๆนะครับถ้า5เจ้าเทียบกับที่มีอยู่ในวงการประมาณแบบไม่รู้ว่าเป็นหลายสิบเจ้าหรือว่าเป็นร้อยเจ้าถือว่าเป็นเปอร์เซ็นต์ที่น้อยมากครับเราก็เลยต้องมี เข้ามาเพิ่มบ้างนะฮะก็ที่เราพิจารณาแล้วว่าน่าจะพอรับความเสี่ยงได้ ส่วนเกรด C จริงๆไม่ควรขายนะครับแต่ว่าที่เราขายเพราะว่ามันมีหนี้ค้างกันอยู่ครับก็คือ เขาเคยแบบยกเลิก แล้วเราต้องควักเงิน ชดเชยลูกค้าไปก่อนมันก็เลยมีหนี้ค้างอยู่กับเขาซึ่งเขาก็เหมือนกับว่าอ่ะถ้าเราขายทัวร์ให้เขานะก็หักยอดได้ซึ่งไอ้พวกที่หักยอดอ่ะมันก็มี2แบบนะครับถ้าเป็นเกรด C ก็คือ ขายได้เท่าไหร่ก็หักเต็มจำนวน แต่ไอ้พวกเกรด D dog หรือว่ากระจอกกระจอกก็คือแบบว่า ขายได้เท่าไหร่ก็หักได้ทีละนิดทีละนิดไอ้พวกนี้ถือว่าคบไม่ได้นะฮะต่ำกว่ามาตรฐานเราไม่อยากยุ่งแต่ถ้าเป็นแบบหักได้เต็มจำนวนเราคิดว่าพอรับได้นะครับซึ่งถ้าพอเป็นแบบนี้ลูกค้าอาจจะบอกว่าเอ้า แล้วเอาเกรด C มาขายให้ลูกค้าอย่างนี้มันก็มีความเสี่ยงสิเอาลูกค้ามาเป็นตัวประกันหรือ ก็ไม่ใช่อะครับสมมุติว่าเรามียอดหนี้ค้างกับเขาอยู่ 50,000 แล้วลูกค้าซื้อทัวร์ 50,000 ลูกค้าโอนเงินมา 50,000 ใช่ไหมครับเราก็เก็บเงินลูกค้าไว้กับเราแล้วเราก็ไปตัดยอดหนี้ 50,000 กับเจ้านั้นสมมุติว่าลูกค้าได้เดินทางไปแล้วนะฮะตามปกติก็จบกันไปใช่ไหมครับก็ไม่มีใครเดือดร้อนเสียหาย แต่ถ้าเกิดมีการเทอีกรอบนะฮะ เราก็สามารถที่จะคืน 50,000 ที่เก็บอยู่กับเราเนี่ย ไปที่ลูกค้าได้ลูกค้าก็ได้เงินคืนเต็ม เราก็แค่ไม่ได้หักหนี้เก่าเท่านั้นเองนะฮะคือมันก็เหมือนกับเราไม่ได้ขายตั้งแต่ต้นแต่ความเสี่ยงมันจะมีอยู่ที่ว่าถ้ายอดเงินลูกค้าสูงกว่ายอดหนี้อย่างเช่นเรามีเงินค้างอยู่ 50,000 แต่ว่าลูกค้าซื้อทัวร์ 60,000 ทีนี้ความเสี่ยงก็คือถ้าถูกเทเราก็จะเสีย 10,000 แต่ถ้าเทียบแล้ว เราไม่ได้เสีย 60,000 ไงครับเพราะมันมีหนี้เก่าอยู่ 50,000 เราก็คิดว่าในกรณีนี้ ยังเป็นความเสี่ยงที่ ไม่สูงเท่าไหร่ฮะอาจจะพอรับได้นะครับเพื่อแลกกับการที่เราจะได้เคลียร์หนี้เก่ากลับมา ก็ เนี่ยครับคือเหตุผลที่ทำให้เราเนื่องจากเป็นพวกช่างเลือกอะครับมันก็เลยมีโปรแกรม จำกัด ขายอยู่แต่เราอุ่นใจว่าโปรแกรมพวกนี้ เราขายและเราสบายใจและลูกค้าน่าจะ ปลอดภัยดีกว่าเราไปขายเยอะๆแล้วก็โดนเทแบบที่กำลังเป็นปัญหาอยู่ตอนนี้ครับเราเอา ความปลอดภัยไว้ก่อนดีกว่านะครับอันนี้ก็หวังว่าลูกค้าจะ ยอมรับในการตัดสินใจของเรา ซึ่งถ้าเกิดว่าลูกค้าอยากจะซื้อโปรแกรมที่เราไม่ขายก็สามารถไปหาที่เจ้าอื่นได้ครับนะฮะอันนี้ก็ เราเลือกที่จะ เดินทางนี้นะฮะ ก็ ส่วนหัวข้อที่เมื่อกี้ทิ้งค้างไว้นะครับว่าเรากำลังต่อสู้กับอะไร อันนั้นก็คือมี2อย่างครับคือเป้าหมายของเราคือยกระดับ มาตรฐานของ การซื้อขายทัวร์ในวงการให้มันสูงขึ้นดีขึ้นปลอดภัยขึ้น เพื่อที่จะเกิดความเป็นธรรมครับคือใครเป็นผู้ ต้นตอของปัญหาไหนคนนั้นต้องเป็นคนรับผิดชอบครับไม่ใช่มีการโยนกัน หรือผลักภาระไปที่คนอื่นแบบนี้นะฮะเพื่อที่สุดท้ายแล้ว Wholesale Retail สามารถทำธุรกิจร่วมกันได้อย่างปลอดภัยโปร่งใสยั่งยืนนั่นนะฮะคือสิ่งที่เราต้องการซึ่งมันมี2แนวทางที่คิดไว้ตอนนี้นะครับ1ก็คือให้กรมการท่องเที่ยวเนี่ยเปลี่ยนมาตรการในการ ดูแลครับคือไม่ใช่ว่าพอลูกค้าร้องเรียนปั๊บก็เรียกเอเย่นต์มารับผิดชอบแล้วก็จบกันแค่นั้นแล้วที่เหลือก็ไปว่ากันเองมันไม่ได้ครับแบบนี้มันเหมือนกับการส่งเสริมให้เกิดการโกงครับเพราะว่า ต้นคนที่โกงเขารู้แล้วว่าเขาไม่ต้องรับผิดชอบเดี๋ยวมีคนมารับแทนเพราะฉะนั้นเขาก็โกงได้ไม่อั้นนะครับซึ่งมันเหมือนกับเวลาโจรปล้นธนาคารแล้วไม่จับโจรนะครับมัวแต่บอกว่าธนาคารต้องคืนเงินลูกค้าลูกเดียวนะฮะโดยที่ไม่ไปจับโจรเลยแบบนี้โจรก็ปล้นแหลกใช่ไหมครับอันนี้ก็คือเราต้องการให้ กรม เอาทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง มาเจอกันนะฮะเอา wholesale มาเผชิญกับลูกค้าถ้าเป็นความผิดของเอเย่นต์เอเย่นต์ต้องรับผิดชอบถ้าเป็นความผิดของ wholesale wholesale ก็ต้องรับผิดชอบครับไม่ใช่ผลักมาให้เอเย่นต์อันนี้มันแฟร์เราต้องการความแฟร์ครับนะฮะอันนั้นก็คือเรื่องที่1แต่ว่ามันอาจจะใช้เวลานานนะฮะดีลกับราชการนี่เราก็รู้อยู่ เรื่องที่2ก็คือยกระดับมาตรฐานครับมันเหมือนกับธุรกิจอื่นๆทั่วไปครับเวลาเราซื้อสินค้า มันก็จะมี คนที่ ได้ตรามาตรฐานกับคนที่ไม่ได้ยกตัวอย่างนะครับพวกโรงงานเขาก็จะมี ISO ใช่ไหมครับโรงงานนี้ได้ ISO 2000 ได้นู่นนี่นู่นนี่มันก็จะทำให้พวกนี้ดูดีกว่าไอ้พวกที่ไม่ได้ เวลาเราไปทานร้านอาหารสมมุติเราไม่รู้จักร้านอะไรเลยอ่ะทั้งซอยเนี้ยมี10ร้านแต่ว่า5ร้านมีเฉียวชวนชิม1ร้านมีมิชลินอย่างนี้มันตัดสินใจง่ายขึ้นใช่ไหมครับ นอกเหนือจากเรื่องราคาหรือว่าอาหารอะไรชาติอะไรแต่ว่าเฮ้ยถ้าเราต้องการแบบมีมาตรฐานนะไม่เจ็บตัว เราก็เลือกดูจาก ตรามาตรฐานสินค้าทัวร์ก็เหมือนกันครับตอนนี้ทัวร์น้ำดีน้ำเน่าปนกันไปหมดครับแยกไม่ออกเราจะมาบอกว่าเจ้านี้น่าเชื่อถือเจ้านั้นไม่น่าเชื่อถือเวลาคนที่มันเทครับ มันก็เคยน่าเชื่อถือมาก่อนนะครับแล้วเราก็ต้องลองมาลุ้นว่าจะโดนแจ็คพอตหรือเปล่าเพราะฉะนั้นถ้ามีตรามาตรฐาน เราก็ไม่ต้องลุ้นครับ เพราะว่าตานั้นมันจะบ่งบอก ถึงแม้ว่าจะไม่ 100%แต่มันก็ระดับหนึ่ง ซึ่ง มันจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเอเย่นต้องสามัคคีครับ เอเย่นต้องรวมตัวกันสร้างมาตรฐานขึ้นมา สมมุติว่า 10 ข้อ wholesale ไหนทำได้ 10 ข้อนี้เอาตานี้ไป แล้วมันจะเป็นตัวบอกเลยเวลาเอเย่นจองอะถ้าเจ้านี้ไม่มีตานี้ไม่จอง บอกลูกค้า ลูกค้าเวลาเลือกทัวร์ดูว่า wholesale เจ้านี้มีตรานี้ไหม ถ้าไม่มีอย่าไปจอง อะไรแบบนี้มันจะเป็นตัวชี้เป็นชี้ตายได้นะครับ แต่เอเย่นต้องสามัคคีให้ได้ก่อนนะครับ ไม่งั้นอันนี้ก็ไม่เกิดนะครับ ก็ มาตรฐานด้วย แล้วก็โดยเฉพาะ ถ้า wholesale ไหน กล้ารับเงินตรง อันนี้คือจริง ๆ แล้วมันเหมือนกับรักษาทุกโรคนะครับ ไม่ว่าคุณจะมาตรฐานอะไรก็ตาม ถ้าคุณรับเงินตรงแปลว่าคุณกล้ารับผิดชอบครับ หรือว่าสัญญา100อย่างแต่ไม่รับเงินตรง ถึงเวลาคุณก็ผิดสัญญาได้อยู่ดี อันนี้ก็คือ เราพยายาม ต่อสู้ให้มันเกิดให้ได้นะฮะเพื่อที่เวลาคนขายทัวร์ก็ขายอย่างอุ่นใจครับ แล้วเราก็รู้ว่าลูกค้าเราจะปลอดภัยเมื่อจองกับ wholesale เจ้านี้ อันนั้นคือเรียกว่าความฝันอันสูงสุดเลยนะครับ ที่ผมอยากจะให้เกิด แล้วผมก็ จะเรียกว่าเป็นตัวก่อการก็ได้นะฮะในวงการนี้คือแบบว่า ใครเป็นคน fight เนี่ยผมว่าถามได้เลยนะครับ ผมนี่แหละเป็นหนึ่งในผู้ก่อการนะฮะเป็นเรียกว่าอะไรนะ สารตั้งต้นนะครับ ไม่ใช่สารคัดหลั่งนะครับ สารตั้งต้นนะครับ ที่จะทำให้เกิดสิ่งดีๆ เกิดมาตรฐานที่สูงขึ้นกับวงการนี้ ตอนนี้ไม่รู้ว่าเหลือกี่ท่านยังคงดูอยู่จนถึงนาทีนี้นะครับ ถ้าดูถึงนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ยังคงติดตามชมรายการของเรา แล้วพบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ